สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเบอร์เทพมงคล ข้างหน้านี้จะเป็นรูปหน้าเพจของเรานะครับ ชื่อว่าเพจเบอร์เทพมงคล พอดีผมยังเป็นมือสมัครเล่นนะครับ ยังตัดต่อวิดีโอ จะทำวิดีโอไม่เป็นนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตใช้แมนนวลแบบนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าศึกษา ทำวิดีโอที่ดีกว่านี้ก็ค่อยๆปรับปรุงกันไปนะครับ รูปหน้าปกของเพจเรานะครับ ก็จะลงตารางไว้ว่าตามหลักของเราเนี่ยเราจะยึดถือตามนี้นะครับ ลองพิจารณาตามแนวคิดหรือความข้อแนะนำของเราต่อๆไปนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงหลักที่ 3 ตามแนวทางของเรานะฮะ เราจะ <coughs> ยึดถือตามวันเกิดของแต่ละคนนะครับ คือแต่ละคนจะมีดวงดาวประจำวันเกิดของแต่ละคนก็แทนด้วยตัวเลขนะครับ อย่างเช่นวันอาทิตย์นะครับ ก็จะเป็นเลข 1 ก็ไล่กันไปนะฮะ ก็จะเป็นวันจันทร์ก็จะเป็นเลข 2 อังคารเป็นเลข 3 พุธเป็นเลข 4 พฤหัสเป็นเลข 5 ศุกร์เป็นเลข 6 เสาร์เป็นเลข 7 แล้วก็วันราหูคือพุธกลางคืนนี้ก็จะเป็นเลข 8 นะครับทีนี้ <coughs> หลายท่านคงจะเคยเห็นตารางแบบนี้ ตารางที่โหราศาสตร์ส่วนใหญ่จะใช้นะครับ ที่สมัยก่อนก็จะเขียนเขาเรียกว่าขีดบนกระดานชนวนอะไรประมาณนี้นะตารางข้างหน้าเนี่ยก็จะเรียกว่าเป็นทักษะคลองทิศนะครับ <coughs> คือถ้าผมพูดผิดไปหรือข้อมูลผิดพลาดไปต้องขอโทษด้วยนะครับ พอดีผมไม่ได้ศึกษาโหราศาสตร์มานะครับ เพียงแต่ว่าค้นหาความรู้จากทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับ <coughs> อย่างปกติที่นับการนับทิศเนี่ยก็จะมี 8 ทิศ เหนือใต้ออกตกอะไรประมาณนี้นะก็ไล่กัน8ทิศ ตามนี้นะ ทีนี้ เกี่ยวกับ มาเกี่ยวพันอะไรกับ การ ตั้งชื่อในแต่ละวันอะไรประมาณนี้นะฮะ <coughs> การนับเนี่ย การวาง ตัวเลขตำแหน่ง ทักษะของ ตามหลัก โหราศาสตร์นะครับก็จะเรียงตามนี้นะ วนตามเข็มนะครับ ก็ถ้าสังเกตเนี่ยมันจะไม่ได้เรียงกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับมันก็จะเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 ประมาณนี้นะฮะ ทีนี้ เวลา เอามา <coughs> แทนค่านะครับ เวลานับเนี่ย ก็จะนับ วนตามเข็มเหมือนกันนะก็จะเริ่มจากบริวารคือบริวารก็คือตัวเราเนี่ยนะ แล้วก็อายุเดชศรี มูละอุตสาหะมนตรีกาลกินี คือใครยังไม่เข้าใจเนี่ยก็ฟังไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปศึกษา หาความรู้หรือว่า ไปค้นหาจาก Google ดูก็ได้ครับอย่างเช่น ป้อนคำค้นหาว่าทักษะแต่ละวันอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ จะออกมาประมาณนี้นะครับ ทีนี้ <coughs> ในแต่ละตัวเลข หรือแต่ละวันเนี่ยอย่างวันอาทิตย์นะครับ อันนี้คือหลักการตั้งชื่อนะครับ ฟังไปก่อนว่ามันเกี่ยวพันกันยังไงนะตามแนวทางของเรานะครับ เลข1วันอาทิตย์เนี่ย ก็จะเป็นตัวอักษร ไทยเนี่ยก็จะเป็นออ่างนะฮะแล้วก็พวกสระต่างๆนะครับอย่างเช่นสระสะอา สระอิสรีประมาณนี้นะครับ เลข2วันจันทร์เนี่ย ก็จะเป็นตัวอักษร กอไก่ขอไข่คอควาย คอระฆังงองูนะครับ ไล่ไปเรื่อยนะครับใครเกิดวันอะไรก็ ลองจำไว้ก่อนนะเดี๋ยวจะสรุปแล้ว เราจะมา สรุปแนวทางว่า มันเป็นอย่างนี้หรือไม่นะครับก็ทุกคนลองใช้ ความรู้ลองพิจารณาดูนะครับ เวลาตั้งชื่อเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ย <coughs> ถ้าเป็นผู้ชายนะครับ เขาก็จะให้นำหน้าด้วย หมวดที่เป็นเดชนะครับ เดชตัวนี้นะถ้าเป็นผู้ชาย ถ้าเป็นผู้หญิงก็ให้นำด้วยสีเพื่อ ถ้าเป็น โบราณโบราณก็คือเป็นแม่ศรีเรือนอะไรประมาณนี้เป็นถ้าผู้ชายก็ เป็นผู้นำอะไรเงี้ย มีเดชมี อำนาจอะไรประมาณนี้นะครับ <coughs> ทีนี้ เวลาเอามาแทนค่าเนี่ยก็จะ เอามาวางตรงนี้นะครับว่านับเวียนกันไป เราต้องเริ่มอย่างนี้นะ เริ่มด้วยบริวารอายุเดชสีมูละอุสาหะมนตรี กาลกินีแบบนี้นะ ทีนี้เราเกิด วันอะไรก็เริ่มจากวันนั้น อย่างสมมุติว่าวันอาทิตย์ก็เริ่มเวียนตามนี้เลยฮะ1 2 3 4 7 5 8 6คือฟังครั้งแรกอาจจะงงๆหน่อยนะก็จะเรียงตามนี้นะก็จะ อธิบายประมาณนี้อย่างนะฮะ อย่างวันอาทิตย์เนี่ย <coughs> ช่องแรกเป็นบริวารก็คือตัวเรา แล้วก็ครอบครัวอะไรเงี้ย ถ้าเราอยากจะ มี ความสัมพันธ์ในครอบครัวที่ดี กับตัวเรานะ เราก็ <coughs> คือ ตัวเนี้ยมันจะเป็นคือเป็นเลขประจำตัวของเราก็แล้วกันฮะก็คือ เลข วันอาทิตย์เป็นเลขหนึ่ง อายุ นะฮะ ของ คนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยก็คือเลข2นะครับ อันนี้ เดชของคนเกิดวันอาทิตย์ก็จะเป็นเลข3นะครับ <coughs> สีของคนเกิดวันอาทิตย์ก็จะเป็นเลข4มูละ <coughs> ของคนเกิดวันอาทิตย์ก็จะเป็นเลข7นะครับ อุตสาหะ <coughs> ของคนเกิดวันอาทิตย์ก็จะเป็นเลข5นะครับ มนตรี <coughs> ก็คือความมั่นคงปึกแผ่นอะไรประมาณนี้นะ <coughs> ก็จะเป็นเลข8แล้วก็กาลกินี ของคนวันอาทิตย์ก็คือเลข6นะครับ ทีนี้ <coughs> สมมติว่า เราเกิดวันจันทร์ <coughs> ขอโทษนะครับ ถ้าเราเกิดวันจันทร์เราก็เริ่มนับจากตรงนี้เป็น บริวาร อายุ เดช สี มูละ อุตสาหะ มนตรี กาลกินีนะครับ ก็คืออย่างวันจันทร์เนี่ย <coughs> กาลกินีก็คือวันเลข1นะครับ เป็นประมาณนี้ ทีนี้ เราก็ รวม มาเป็นตาราง ไว้ให้เป็นแบบนี้นะครับ ง่ายๆเลยก็คือ เราสรุปมาให้ไว้ เป็นตารางแบบนี้นะฮะ อย่างเช่น วันอาทิตย์เนี่ยก็ เราแนะนำว่าที่ควรจะมีอย่างน้อย4อย่างในแต่ละคนนะครับไม่ว่าจะเป็นชื่อหรือ ในที่นี้เราหมายถึงเบอร์โทรเนี่ยนะ สิ่งที่ควรจะมีในแต่ละคนก็คือ บริวารนะครับอันนี้คือตัวเราแล้วก็ครอบครัว เราควรจะมีเลยคือเหมือนเป็นเลขประจำตัวของแต่ละคนนะครับ อายุนะครับ อายุเนี่ยก็คือเหมือนเปรียบเสมือนสุขภาพอายุยืนอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นผู้ชายควรจะมีเดช นะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงควรจะมีสีนะครับ อีกอย่างนึงก็คือทุกคนหวังอยู่แล้วคือ ความร่ำรวย <laughs> นะครับ ตัวที่4ควรจะมี มูละนะครับ 4ตัวนี้ที่ควรจะมีนะครับควรจะมีไว้แนะนำว่าควรจะมีให้ ไว้ในเบอร์นะครับ รองลงมาก็จะเป็น มนตรีนะครับ ก็คือมีความ มั่นคงนะครับ อุตสาหะเนี่ยก็ ถ้ามีได้ก็ดีนะครับ แต่สิ่งที่เลขที่ไม่ควรจะมีก็คือกาลกินีนะครับ อย่างคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยก็ในเบอร์ไม่ควรจะมีเลข6แนวทางของเราจะเป็น แบบนี้นะครับ อันนี้เราก็ รวมไว้ให้ดูง่ายๆแบบนี้นะครับ ส่วน ใครจะ รวบรวมมากได้มากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับ โชคเหมือนกันนะก็คือ ช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะยังมีคนหา น้อย ราคาก็อาจจะยังไม่สูงเพราะว่าจะไม่ใช่ แนวทางหลักที่เขา ใช้กันณปัจจุบัน คือผมจะบอกว่า กว่าก่อนที่จะเป็น ถนนสายหลักเนี่ย ก่อนหน้านั้นเนี่ยมันก็คงต้องมีคนที่ แผ้วถางถากถางทางมาก่อนนะครับ ถ้าหนทางไหนมันดีคนเดินตามกัน มากๆต่อไปทางมันก็จะขยายขึ้นขยายขึ้นก็ จะเป็นทางหลัก ในอนาคตได้นะครับ ทางไหนที่มันเป็นทางหลักอยู่แล้วแต่ว่าเมื่อใดที่มันมีทางลัดหรือทางที่คนเข้าไปกันเยอะๆทางหลักนั้นอาจจะไม่ใช่เป็นทางหลักอีกต่อไปก็ได้ทางลัดอาจจะเป็น หรือทางที่คนเข้าไปกัน มากๆเยอะๆต่อไปอาจจะเป็นทางหลักก็ได้นะครับซึ่งณวันนี้เราเป็น ราย แรกๆที่ค้นหาแนวทางอย่างนี้นะครับ เราค้นหาเบอร์ ก่อนชาวบ้านเขาเนี่ย เราก็อาจจะได้ของดีราคาถูกนะครับถ้าเมื่อไหร่ที่คนเขาหันมาใช้แนวทางนี้มากขึ้นเขา หาเบอร์หาอะไรกัน มากขึ้นเบอร์ ที่ดีที่มีครบเนี่ย มันก็อาจจะมีราคาสูงนะครับ ก็ ฝากไว้ พิจารณาดูนะครับ เราจะเลือกเชื่อหรือไม่เชื่อหรือจะดูไว้เป็นประดับความรู้ ก็สุดแล้วแต่แต่ละคนนะครับก็ จะ ผมก็จะพยายาม ค้นหา เบอร์หรือแบงค์นะฮะที่มีเลข มงคลควรสะสมไว้เนี่ยมานำเสนอในโอกาส ต่อไปนะครับวันนี้เท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ